อันนี้รีวิวคร่าวๆนะครับ อ่า อันนี้คือ Ford Everest นะ เปลี่ยนใส่จอ Android ครับ อันนี้สเปค ram สี่นะครับ อ่ะ ก็ อ่า เมนูทั่วไปก็เล่นได้หมดครับ เพราะเป็น Android อ่า YouTube อ่า ลุกทีวี อ่า อยากเปลี่ยนช่องก็เปลี่ยนตรงนี้นะ อะไรอีก True ไอ ดี ครับ Google Map ครับ อยากลงแอปอะไรเพิ่มก็ไปลงได้เองเลยนะครับ เพราะมันเป็น Android ก็ไปเข้าล็อกอิน อยากได้แอปอะไรก็เลือกเอาเลยนะครับ ลงได้เพิ่มเติมได้อ่ะ แอร์นะครับ อันนี้คือปรับแอร์ดูนะ ปรับแอร์หน้าจอที่นี่ได้เหมือนเดิมครับ ปรับบนหน้าเท้า ได้เหมือนเดิมอ่ะหลัง แอร์หลังก็เปิดได้นะครับ ปรับได้เหมือนเดิม อันนี้ก็คือ ปรับ ไฟ ambient นะครับอ่ะ อยากได้สีไหนก็ เห็นไหม มันเป็นสีไหมอ่ะผมจะปรับสีให้ แดงส้มเขียว ฟ้าน้ำเงิน เล่นสองจออ่ะผมทำให้ดูวิธีเล่นสองจอก็กดแช่นะ ดึงมันด้วยฝั่งนี้ อ่า อีกฝั่งอยากเปิดแอปแล้วสมมุติจะเปิดแผนที่อ่ะ ครับก็สมมุติเราจะฟัง อ่าเปิด YouTube ไปด้วยอ่ะ กด เราก็ใช้ Google Map ไปด้วยก็ได้อ่ะไอ้พวกปุ่มพวกอะไรก็ พวกเสียงพวกอะไรใช้ได้เหมือนเดิมนะครับอ่า อ่า หรือ อ่าหรือเบื่อเบื่อครับอยู่คนเดียวครับรถเงาเงาคนเดียวก็อยากมีเพื่อนคุยอ่ะ มีอ่ะ Google ตัวนี้ วันนี้อากาศดีไหม
วันนี้ที่กรุงเทพมหานครจะมีอุณหภูมิ สามสิบสี่ องศาและมีพายุฝนฟ้าคะนองนะคะ
เดินทางไปเชียงใหม่
เส้นทางที่ดีที่สุดในการเดินทางด้วยรถยนต์ไปเทศบาลนครเชียงใหม่คือทางหลวงสายเอเชียหมายเลขสอง ถ้าการจราจรคล่องตัวก็จะใช้เวลาประมาณ
โอ้
แปด ชั่วโมง ห้าสิบสามนาทีค่ะ
โอ้ โอเคอ่ะ ร้านวีซ่าประดับยนต์
นี่เลยวีซ่าประดับยนต์กรุงเทพรามคำแหงสองหลายสถานที่มีการเปลี่ยนแปลงเวลาทำการชั่วคราว ดังนั้นควรตรวจสอบกับสถานที่เหล่านั้น
<laughs> โอเค อ่า วันนี้สบายดีไหม
วันนี้ดีมากเลยค่ะ ฉันสบายดี และฉันกำลังหาอะไรสนุกสนุกทำอยู่พอดีเลยค่ะ
โอเค อ่า ใกล้สิ้นเดือนแล้ว อ่า มีเลขเด็ดๆไหม
คำตอบจากทวิตเตอร์
ขอเลขดังหน่อย
ถ้าจะให้ฉันสุ่มตัวเลขก็พูดว่า ทอยลูกเต๋า หรือ โยนหัวก้อย ได้เลย
เราอยากได้แอปอะไรเราก็ดึงออกมาค่ะ สมมติเราอยากได้แอปอะไรมาไว้ข้างหน้าเราก็ย้ายมาไว้ข้างหน้าได้เลยนะครับ เอาตัวที่ที่ได้ใช้บ่อยๆก็ได้ A A นี่ก็น่าจะอยู่ข้างหน้าแหละ โอเค ประมาณนั้น แมปก็จะอยู่ตรงนี้ ถอย ถอย ถอยก็ มุมเลี้ยวมุมอะไรเหมือนเดิมครับ โอเค เต็มจอ ความ ก็ประมาณนี้ จอใหญ่กว่าเดิมครับ ฟอนต์ ตรงรุ่น
ถึงเฮาสิดำแต่การกระทำเฮาสีชมพู
ดูปรับเพื่อจะปรับเสียงนะครับ อ่ะก็ปรับได้ละเอียดมาก ใครชอบอะไรก็ปรับได้เลย นู่เต็ม อืมอันนี้ต่อ CarPlay แบบไร้สายนะครับพี่เลือกเลือกเลือกอ่ะ ปรับเมนูอ่ะเราก็เล่น อ่ะสักแอปแอปที่พี่เล่นเพลงอยู่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
เนี่ยจุกไงจุก
เหมือนเป็น iPhone เครื่องหนึ่งเนาะ
อืม
ถ้าใส่ iPhone อย่างเงี้ยจะทันจะชอบเลยพวกเนี้ย อ่ะประมาณนี้อ่ะหลักๆตรงรุ่นใส่แทนจอเดิม สเปคไหลลื่นสุดยอดมาก ครับผม